พบกันอยู่ที่โพนทรายนะครับก็ ประเพณีบุญบั้งไฟ บั้งไฟล้านนี่แหละครับ
งัวน้อยตัวนี้ของผู้ใดครับเนี่ย 35 อ๋อกำลังต่อรองกัน จะหา งัวงามๆไทยเมืองนะครับนี่ผมเห็นแล้ว นะครับ ลูกนี่งามๆเลยนะครับ แดงๆของผู้ใดก็ครับนี่ อ๋อกำลังต่อรองกัน เป็นกำลังต่อรองกันนะครับ85กันวะนะครับคนซื้อกับต่อรอง
ครับ พี่น้องเข้าได้ขายเด้ออยู่ด้านใน
งามงามครับ
ครับมาทำสัญญาซื้อขาย บ่มีสัญญาซื้อขาย
ยังตกลงราคากันบ่ได้
เด็ดขาดครับพี่น้องครับในตลาดบ่มีสัญญาซื้อขายเด้อ มาทำสัญญาซื้อขายเป็นตู้เป็นโตนะครับเนาะ
คันมาส่งเพิ่นให้ 280
ในห้างเข้านี่บ่จ่ายเงินเด้อ บ่มีสัญญาซื้อขาย จะจ่ายเงินบ่ได้ครับขอให้มีสัญญาซื้อขายมันจะถูกต้อง ตามกฎระเบียบของตลาดนัดของเรา
เพราะว่าผมอยู่บางหินนะเดี๋ยวอีก500ให้ผมก็ได้ค่ารถ
เสียขาดหายไปนะครับเนาะ
285นี่ส่งให้ จะเอาไป8,000
กับจากนี้พวก
ส่งด้วยบางหินเนาะ
ต่อรองกันอยู่
10 โล
ต่อรองกันอยู่
20 โลกับซับเขาศรีสะเกษ
ได้
ผมก็จ่ายแต่ อันนี้ของน้องเพราะว่าของผมสิขายเบิดแล้วสิกลับนะเพราะผมกลับบางหินนะครับ20 โลพุ่น
ครับ
อันนี้อยู่ ใต้อยู่เส้นอันนี้เลย
เพิ่นต่อรองกันเนาะนะครับเฮาย่างต่อนะครับ ต่อรองเพิ่นลงโต โอ้งัวน้อยตัวนี้ เห็นงัวน้อยงามแล้วครับผม น้อยงามๆนะครับ
จับง่าย
การไป นั่นคือพวก ทุกผู้ทุกน้องนุ่ง นะครับ อยู่ที่ตลาดนัดส้มป่อยนะครับก็ วันที่ 11ก็แล้วกันพบกันอยู่ที่โพนทรายนะครับก็ ประเพณีบุญบั้งไฟ ไฟล้านนี่แหละครับ
งัวน้อยตัวนี้ของผู้ใดครับเนี่ย
35จ้ะ
35โอ้ราคา35ครับ
ไปหากันนะครับฝากพี่น้องเข้าทุกคนทุกคนก็แล้วกัน
นี่เพิ่นบอกว่า35ครับผม นี่นะครับ หลังแบนเลย นะครับ ต่อนะครับผม นี่ เดินต่อนะครับเดินต่อนะคร
ทางเขาทางอัอกนะครับ
บ
ถ้าคุณจะลง
ว่าจังไดน้อ
เขาออกก็สะดวก
ได้ขายอะไรยังครับเนี่ย
ยัง
เอามาจากตัวครับมื้อนี้
มาสามโตขายหมดแล้วตัวหนึงเหลือแม่ลูก
เอามา3ตัว ไปยังตัวนี้ยังบ่ทันได้ขาย
มันทันได้ขายเพิ่นให้12,500
ครับ
อยากได้3,000บ่ได้นี่
<laughs> ได้13,000
จ้ะ
นะครับคู่นี้13,000ลูกเขาเป็นตัวผู้เนาะ สูงได้สัก125บ่ตัวนี้
โอ้ย
บ่ได้วัดเนาะ นะครับมึงสดสูงก็สิสัก100 120บวกละกันนะครับ วัวไทกี้เนาะ
อืม
วัวไทกี้นะครับ วัวไทกี้คุณพี่เพิ่นมา3คู่นะครับวันนี้ ออกไป2คู่แล้วเหลือคู่เดียวนะครับ เป็นวัวเลี้ยงลูกเพิ่นว่า นะครับมีปัญหาคาทกคาถอนหยังบ่
อืม
บ่มีเนาะ ประกันทุกอย่าง งัวเลี้ยงเองบ่ครับหรือซื้อมาอีกเทื่อซื้อมา เพิ่นจะได้13,000 <laughs> เอา
ได้13,000ให้12,500
อ๋อ
งวดถึงแท้
ขาดกันอยู่ 500
เออ
เลยบ่ได้ไปเลย
เออ
วันวะเอา นะครับเอาฝากเบอร์โทรนะครับซื้อหยังครับ ซื้อหยัง
ซื้อแม่เพย
ครับผมมีเบอร์โทรป่ะครับ
รถนครสวรรค์
มีอยู่
ขอเบอร์โทรนะครับ
973ครับ
0610494316
ครับ
973
ครับใครอยากได้ก็ติดต่อมาหลังไมค์เนาะนะครับ เพิ่นจะได้13,000เพิ่นว่า
อืม
แต่ส่งยังไดบัดนี้ ส่งมาให้เพิ่นบ่เพิ่นซื้อมานี่ คิดต่างหากเนาะ
คิดต่างหากเลย
คิดต่างหากเดี๋ยวมีรถให้เนาะผู้ใดอยากได้13,000นะครับ เพิ่นอยากได้13,000นะ ขอบคุณครับผมขอบคุณหลายๆ
บ้านเขียนรัตนะเด้อ
เดินต่อ
มารับเอาเลยครับ
ลุงมีงัวมาขายอยู่บ่ อ๋อมานำกัน
คุยกันเอาเด้อ
อ๋อมานำกันเพิ่นว่า หางัวลูกงามๆอยู่ทางไหน
เราไปฉีดยาสองตัวก็เศร้าอยู่แต่ว่ามันโดนเรามันสิเศร้า
นะครับ มื้อนี้บรรยากาศฝนตกอาจจะบ่ค่อยคึกคักปานใด นะครับเดินต่อครับผมเดินต่อ เดินต่อครับเดินต่อ ครับ บรรยากาศ ตลาดงัว ส้มป่อยน้อยอำเภออุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษนะครับ วันนี้บรรยากาศฝนตกมา พระพิรุณโปรยปลายนะครับ บรรยากาศก็ เงียบเหงาแน่นะครับ เงียบเหงาแน่
บ่
มาซื้อหรือมาขายครับเนี่ย
มาซื้อครับ
มาซื้อ
ครับ
ซื้อผู้เป็นคนบ่ครับ
ซื้องัวเลี้ยงครับ
อ๋อซื้อมาเลี้ยงได้ยังบ่เนี่ย
ยังครับ
ยังมันได้วันนี้เบาบางเนาะวันนี้ฝนตกแน่
แม่นบ่มีเลย
ปกตินี่มันต้องคึกคักกว่านี้แน่ผมว่า
วันนี้ฝนมันตกก็เลยไม่มี
ฝนตกปุ๊บกับพ่อค้าเขาก็บ่อยากมามันจืดนะฮะ
ปกติมันจะมันตกหลายกว่านี้เนาะ
มาจากไสครับเนี่ย
อยู่ศรีสะเกษนี่
ศรีเกษบ้านเฮานี่แหละครับ เอาวันนี้
มันจะได้บ่ดอกม่วง
เพิ่งมาซื้อหรือมาซื้อดูแหละครับหรือจังไดตลอดเลย
มาประจำจ้า
อ๋อซื้อไปเลี้ยงบ่ หรือไปขายต่ออีก
ต่อซื้อมาขายไป
นะครับ
ซื้อมาขายไป ได้กำไร
มื้อนี้อย่างเงียบๆเนี่ยเนาะ
จ้าวันนี้
วันนี้เงียบๆหน่อย โอ้ตัวนี้ผู้น้อยงามได้เนี่ยตัวนี้
สวยอยู่แต่แม่มันขามีตำหนิ
ขาเป็นหยัง
ขาถูกบ่จักหน่อย
อ๋อ
แต่ว่าลูกมันงาม
นี่นะครับ ไปเดินต่อครับ เดินต่อ
32,000
ตัวนี้ป่ะครับของผู้ใดนี่
ของนาจิ๋ว
อ๋อ ตัวนี้งามครับผม 32,000เพิ่นว่านะครับเจ้าของเพิ่นบ่เห็น นะครับ 32,000นี่นะครับ ราคากับประมาณนั่นแหละครับผม ราคา ก็ราคายังบ่แรงปานใดครับมื้อนี้ตลาดซบเซานิดหน่อยฝนตกเพิ่นว่า ฝนตก พูดน้อยนี่ของไผใดครับนี่ของ ลุงบ่ครับ อ๋อ ได้ขายยังมื้อนี้เอามาจากตัว ได้มาจากตัวครับมื้อนี้
มาสี่ห้าโต
เหลือตัวเดียว นี่ก็แม่น
ราคาห้อง23
23
23
โอ้สูง140เนาะผมว่าสูง140มีปัญหาหยังบ่ บ่มีเดี๋ยวผมเบิ่งไกลๆเนาะครับผม อ๋อ 23,000เพิ่นว่า เอ้า 23,000นี่สูงได้140ได้อครับเด้อ สูง140หน้าตาประมาณนี้แหละครับ 23,000เพิ่นว่า ท้องว่างปะครับ
ต้องว่าง
ท้องว่าง
มันขึ้นเลยนะขึ้นแล้วผสมว่าจะมาขายผสมนะ
อ๋อครับผม
ถ้าตัวมันว่างผสมพันเดียว
เอาวั
ได้ลูกตัวหนึ่ง
วท้องว่างมันวะได้ลูกตัวหนึ่ง ติงนมกะปกติอยู่เนาะ อ่ะเมืองติงนมครับอยากได้สนใจก็ทักเข้ามาหรือว่าไปอยู่ใกล้แถวนี้ก็สามารถมาเที่ยวได้ครับตลาด ส้มป่อยน้อยนะครับเบอร์โทรนะครับผม
082
ครับ
994 5531
ซื้อยังครับ
ซื้อพญวัฒน์ไว้
พยาวันนะครับ ติดต่อมาได้เนาะมีหลายตัวบ่
นี่นักแว่นเนี่ยสองตัวกับแว่นนี่
อ๋อสองตัวนี่ก็แมนสองตัวนี่ขายเท่าไหร่
ตัวนี้15,000ตัวหนึ่ง18,000นะตัวเขียว
อ๋อตัวแม่นี่15,000ตัวนั้นกับแม่คือกัน
เออตัวแม่กันว่าอยากลูกมากหมดน่ะ
อ๋อครับผม ราคากะบ่สูงน่าซื้อไปเลี้ยง นะครับผม ครับ ขอบคุณหลายๆครับผมขอบคุณหลายๆครับขอบคุณครับ เดินต่อครับผม
ถึงหน่อยไป15,000ราคาห้อง15,000
มื้อนี้ฝนตกจืดเนี่ยเนาะ จืดนะครับผม ตัวนี้ก็15,000นะครับเด้อ พายางไปเรื่อยนะครับ
ได้ยินแต่ว่าจะไปตกลางก็เป็นเผเลยว่ะ
หางัว
เสี่ยว
สวยๆนะครับ โอ้ สายขุน ตัวนี้เอาไปขุนบ่ครับเนี่ย เขาลองขุนบ่ครับ เขาไปขุนบ่
เอาไปเลี้ยงกินหญ้า
อ๋อ แต่ตัวงามเลยนะครับ เป็น เดินต่อครับเดินต่อ บรรยากาศอาจจะเงียบแน่ครับวันนี้ ฝนตกฝนตกมันวะนะครับ
เร็วน่ะ
โอ้นะครับ
โอ้ตัวน้อยเท่าไรเอาป่าต่ออยู่ดิ ตัวน้อยมันหล่อจัง
มาดูแม่ครับผม นะครับ สวัสดีครับผมพี่
ครับผม
แต่ขายยังครับเนี่ย
ยังครับยังครับ
อ๋อมาจากตัวครับมื่อนี้
มาหาครับ
มาหาตัว
ครับ
ตอนนี้เหลือแค่นี้แล้วเนาะ
เหลือผู้นี้โคมหนึ่งครับ
ข้อมูลอีกโคมหนึ่งเอาโคมนี้ก่อนเห็นแดงๆงามๆนี่แม่สาวเนาะ
ครับ แม่สาวครับ
แม่สาว ราคาว่าไว้เท่าไหร่ครับ
26,000ครับ
26,000นะครับอ๋อมีปัญหาอย่างบ่นี่
บ่ครับ
บ่มี ปกติเนาะ
ปกตินี่แหละครับสุดมันนี่จอยหมดครับ
สูง140บ่ถึงบ่ เนาะ35ถึงเนาะ
คือสิสูสี
สูสีนะครับ แม่สาวอายุจักปีแล้วครับตัวนี้
น่าสิปีกว่าครับนี่น้อง
ปีกว่า นะครับ แม่สาวงามๆนะครับวันนี้พามาเมืองแม่สาวแดงๆงามๆนะครับ นะครับ เปิดราคาเท่าไหร่เนาะตัวแม่สาวนี่
ตัวใดครับ
ราคาเนี่ย
26,000ครับ
26,000นะครับ
ครับต่อได้
ต่อรองได้เนาะ
ครับ
ต่อรองได้ นะครับ ปกติทุกอย่างเพิ่นว่า
ปกติครับ
นะครับ
กินหญ้าดีมันหังบ่มีหญ้ามันกิน
ตัวนี้เป็นลูกหลอดหรือว่าลูกผสมโต
ลูกซี่ใบครับ
CY มีใบบ่
ครับ ใบมีอยู่แต่บ่ได้เอามาครับใบเพิ่นมันบ่มีราคาหลายก็เลยบ่หอดเอาใบเพิ่นนะ
<laughs> เอานะครับกับเนื้อตัวกับเพิ่นสีสันงามเนาะ
ครับ
นะครับ ตัวใดอีกไหมคู่นี้
นี่ครับ
แม่ลูก
แม่ลูก19,000ครับ
19,000ลูกตัวผู้เพิ่นว่านะครับลูกกันได้2 เดือนบ่
ประมาณนั้นแหละครับ2เดือน
ประมาณ2 เดือนเนาะนะครับ
มันอืดกินยาครับ
19,000นะครับ ลูกก็บ่มีปัญหาเนาะ
บ่ครับดีหมด
กายดีจ้อยเรื่องให้น้ำลูก ช่วงนี้เนาะนะครับ
แม่น มันอึดยาครับงัว
ก็ สูบๆแน่เรื่องให้น้ำลูกครับ เป็นแม่ท้องปกติแหละนะครับ ตัวนี้ราคาไว้เท่าไหร่เนาะ
19,000ครับต่อรองได้
19,000นะครับ19,000 บาท ก็รับประกันตำหนิเนาะตัวนี้
ครับรับประกันตำหนิ
ครับ
แต่ว่าจอยบ่รับประกันมันจอย
<laughs> ไปหาเพจอ้วนเอานะครับเพจอ้วนเอาโทรติดต่อนะครับ
097
ครับ
958 7933ครับ
ครับห้อยหยังเนาะครับ
หอยหมีครับ
ห้อยหมีเนาะ
ครับจากน้องซุปน้อย
นะครับ พอกันซุมือจันทร์ถึงศุกร์
ครับ
ครับผมขอบคุณหลายๆครับผมขอบคุณครับ วันนี้เงียบๆเนี่ยเนาะคุณพี่เนาะ
ครับเงียบเงียบ
ฝนตก ผมว่ามันคนไม่ค่อยหลายมาไหนในมื้อนี้
แม่นครับฝนมันตก
มันยันฝน ปกติผมสิเห็นราชบุรีสุพรรณมาซื้อ มื้อนี้บ่มีเนาะ
ลงมาหน่อย
ครับมื้อนี้บ่มี เนี่ย เดินต่อครับเดินต่อ นี่จะเป็นภาพบรรยากาศนะครับ ตลาดส้มป่อยน้อย อำเภออุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษนะครับ วันจันทร์ที่ 5 มิถุนายน 2566 นะครับบรรยากาศมื้อนี้ก็ฝนตกแน่นะครับ ฝนตกโปรยปลายลงมานะครับช่วงเช้าก็ทำให้ พ่อค้าเองนะครับ หรือว่า ลูกค้าเองก็ บ่ค่อยอยากมาปานใดก็เลยเบาบางนะครับ วันนี้ นะครับ
กี่ขั้นเลย
เดี๋ยวถ้ามีโอกาสนะครับ ผมสิมาอัปเดตราคาวัวนะครับ ตลาดส้มป่อยน้อยให้ พ่อแม่พี่น้องได้รับชมนะครับ ราคาของวัวตลาดเนื้อบ้านเฮานะครับ มื้อนี้ขอลาไปก่อนนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง WasanNoy เด้อนะครับ เดี๋ยวจะมีคลิปดีๆมาอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมกันนะครับ วันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ